Hello everyone สวัสดีค่ะมื้อนี้นิกกี้พาม่วนมาอีกแล้วมื้อนี้มาหยังมื้อนี้กี้มารีวิวครีมตัวหนึ่งที่กี้ใส่แล้วรู้สึกว่า ดีหลายหลายกี้เลยอยากสิบอกต่อหมู่เฮาน่ะนะครีมตัวนี้กี้มีปัญหาเรื่องส้นเท้าแตก กี้ใส่ครีมอีหยังก็บ่เซาจักเที่ยใส่ของ The Body Shop ก็บ่เซาหลายปีแล้วตั้งแต่มาอยู่นี่หน้าร้อนก็แตกหน้าหนาวก็แตกก็เลยรู้สึกรำคาญกี้ก็เลยไป search หาในอินเทอร์เน็ต ว่าครีมตัวใดแน่มันสิดีจั่งซี้นะกี้ก็เลยได้ตัวดีมา อลิซาเบท อาเดน eight Hour Cream พอตาได้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วล่ะ กี้ก็เลยเอามาทาส้นเท้า คือว่าก่อนทานี่หลังอาบน้ำเนาะก็เอาแปรงน้อยๆขัดส้นเท้าของเฮาก่อนให้แบบว่าพวกเซลล์ที่มันตายแล้วน่ะออกแล้วทีนี้ก็ทาเอ่อยามมื้อคืนใส่ถุงเท้านอนยามเช้ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา รู้สึกว่ามันสิเนียนเรียบตั้งแต่สองอาทิตย์ที่กี้ใช้คือเห็นผลเลยตั้งแต่สองอาทิตย์แรก ก็เลยรัก love มากเลยครีมตัวนี้แล้วก็ประโยชน์ของครีมตัวนี้มีหลายอย่าง แต่ก่อนเป็นกี้เป็นคนมักเฮ็ดเล็บเนาะกี้ทาเล็บเกือบทุกอาทิตย์น่ะ อาทิตย์หนึ่งสองเที่ยจั่งเที่ยก็มีบัดทีนี้ไอ้ตรงหนังขอบขอบเล็บนี่มันสิแห้งแล้วเราต้องตัดเราต้องตัดหนังเรื่อยๆพอกี้เอาครีมตัวนี้ทาทาขอบเล็บกี้บ่ต้องตัดหนังเลยหนังไอ้แห้งๆนี่ก็บ่มี แล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากี้ใส่อ่าทาริมฝีปากยามมื้อคืนก่อนนอน ตื่นมายามมื้อเช้ามาปากนุ่มนิ่ม เอ่อแล้วก็มื้อวานนี่ทอดกึ๋นไก่น้ำมันกระเด็นใส่แขนกี้เลยเอาครีมตัวนี้แหละ มาทาทาหม้องน้ำมันน้ำมันกระเด็นใส่เนาะ บ่แสบบ่ปวดบ่ร้อน คือว่ามันเป็นครีมที่ใช้ได้หลายอย่างในนี่เขาก็บอกว่า after sun sunburn จั่งซี้ก็ใช้ได้ รู้สึกว่าอันนี้แบบรัก love เลย แนะนำให้ผู้ใดที่มีปัญหาเด้อค่ะส้นเท้าแตก หน้าแตกเอ่อเป็นจุดๆบ่แม่นแตกทั้งแบบว่าบ่แม่นแห้งทั้งหน้าจั่งซี้นะแห้งเป็นจุดๆแต่ว่ากี้เคยเอาทาทั้งหน้ายามมื้อคืนมันก็มันอยู่แต่ว่าตื่นมายามมื้อเช้ามาหน้าบ่มันหน้าแบบ หน้าเด้งเลยน่ะนะแต่ว่าก็ก็บ่ก็บ่บ่ทาดูเพราะว่า ย้านมันเบิด ค่อยๆใช้อลิซาเบทอาเดนอยู่ไสเอ่อหาซื้ออยู่ Boots ใหญ่ๆก็มีเคาน์เตอร์อยู่เอ่อ Debenhams ก็มี ลองไปหาเบิ่งเด้อจ้ะลองไปเอ่อ ไปใส่ลองเบิ่งว่าสิดีคือกี้บอกบ่เอ่อจั่งซั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อจ้ะเนาะนิกกี้พาม่วนลาไปแล้วจ้า bye.